สาม ข้อดีกับเคส EGA Type C สี่ สีชมพู มีอะไรเด็ดบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนมารับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel EGA Zone Official นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาพูดถึง สาม ข้อดีนะครับของ EGA Type C สี่ หรือเคสที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งที่ผมหยิบมาเนี่ยเป็นเคส ซี สี่ ไซส์ M สีชมพูนะครับ แน่นอนแหละว่าน่าจะเหมาะกับคนที่กำลังจัดโต๊ะคอมนะครับผมจัดเซตคอมมีความ cute นะครับเป็นสีชมพูเป็นสีขาวหรืออะไรอย่างนี้ออกแนวหวานๆเดี๋ยวเราไปดูข้อแรกกันเลยดีกว่านะครับว่าเราทำไมต้องเลือกใช้ EGA Type C สี่ ไซส์ M สีชมพูตัวนี้ ข้อแรกเลยนะครับผมก็คือเรื่องของขนาดนั่นเองนะครับผมเพราะว่าตัวเคสรุ่นนี้เนี่ยเป็นขนาดไซส์ M นะครับผมตัวเคส ซี สี่ จะมีทั้งหมด สาม ขนาดด้วยกันอย่างที่บอกไปนะครับผมที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับก็คือมีไซส์ S M และก็ L นะครับผมตัวไซส์ M เนี่ยจะเป็นไซส์ที่เขาเรียกว่าเป็น all rounder นะครับไม่ได้ใหญ่เกินไปไม่ได้เล็กเกินไป สามารถที่จะใส่เมนบอร์ดได้ทุกขนาดนะครับไม่ว่าคุณจะใช้ Mini ไอ ที เอ็กซ์ นะครับอ่า Micro เอ ที เอ็กซ์ หรืออะไรพวกนี้นะครับสามารถที่จะใส่เมนบอร์ดพวกนั้นได้นะครับผมหรือแม้แต่การ์ดจอที่มีขนาดใหญ่มากๆ อย่างพวก สามสิบ Series หรือ สี่สิบ Series ก็สามารถที่จะใส่เข้าไปในตัวเครื่องได้เหมือนกันนะครับผม power supply ต่างๆ ก็ยังรองรับได้อย่างเรียกว่า universal เลยนะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับผมเขาเรียกว่ามันเป็นระบบเขาเรียกว่าเป็นแบบ ecosystem นะครับผมช่วยประหยัดพื้นที่ในการใช้งานต่างๆนะครับผมช่วยลดวัสดุต่างๆด้วยนะครับผมเพราะตัวเคสเองเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะกะทัดรัดนะครับผมเหมาะสมแล้วที่จะเอาไปประกอบคอมนะครับผมใส่การ์ดจอใส่เมนบอร์ดชนิดต่างๆ ได้อย่างสบายๆเลยนะครับผมแล้วก็ยัง friendly use ด้วยนะครับผมคือประกอบด้วยตัวเองได้ง่ายมากๆเลยนะครับผมสามารถที่จะถอดตัวกระจก Tempered Glass ที่อยู่ด้านข้างออกมานะครับแล้วก็ใส่เข้าไปเองได้เลยนะครับผมแล้วก็เรื่องของวัสดุเองนะครับผมอยู่ในมาตรฐานสูงนะครับผมที่เหมาะสำหรับผู้ใช้งานทั่วไปเลย ไม่ว่าตัวเคสเนี่ยจะทำมาจากอลูมิเนียมนะครับผมตัว Tempered Glass ที่ได้รับมาตรฐานสูงนะครับผมแล้วก็อื่นๆอีกมากมายที่ภายในตัวเคสให้มานะไม่ว่าจะเป็นตัวพัดลมที่แถมมาให้ด้วยนะครับที่เราได้เห็นกันอยู่ตรงนี้เป็น อาร์ จี บี ด้วยนะครับผมถึง สาม ตัวเลยนะครับผมเรื่องระบายความร้อนก็ทำได้ดีเลยนะครับข้อต่อไปนะครับผมก็ในเรื่องของดีไซน์ที่มันดูโฉบเฉี่ยวเนี่ยสะดุดตามากๆเลยนะถ้าเกิดใครๆมองเห็นมาเนี่ยแว็บหนึ่งเนี่ยต้องมีเหลียวหันไปบ้างแหละนะครับผมกับตัวเคสของ ซี สี่ นะครับคือออกแบบมาเหมือน Transformer เลยเหมือนพวกกันดั้มหรืออะไรพวกนี้เลยนะครับผมดูแบบล้ำสมัย นะครับผมดูโฉบเฉี่ยว คือมันไม่ได้แบบว่าสวยแต่รูปแต่จูบไม่หอมไม่ใช่นะครับตัวนี้สวยแต่รูปด้วยแล้วก็จูบหอมด้วยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถที่จะรองรับอย่างที่บอกไปในข้อแรกนะครับใส่ได้เยอะมากๆเลย วัสดุก็โอเคนะครับดีไซน์ก็เท่และสีสันที่เลือกมาเป็นสีชมพูวันนี้ช่วยจัดโต๊ะคอมแนวแบบว่าแนวสีขาวสีชมพูอะไรอย่างนี้ หรือจะเป็นคุณผู้หญิงไซเบอร์ไซเบอร์อะไรอย่างนี้ ก็สามารถที่จะใช้เคสรุ่นนี้ได้นะครับผมสวยมากๆเลยนะครับเรื่องที่สองก็คือเรื่องของดีไซน์นั่นเองนะผมบอกเลยว่าสุดยอดมากนะครับผมลองซื้อไปใช้ดูนะครับสำหรับข้อสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของอุปกรณ์เสริมต่างๆ ในคนที่จะ ดี ไอ วาย ชุดระบายความร้อนนะครับผมพวกชุดน้ำหรืออะไรอย่างนี้ เครื่องรุ่นนี้นะครับผมเคสรุ่นนี้สามารถที่จะต่อพวกชุดระบายความร้อนต่างๆได้นะครับผมสามารถที่จะต่อได้ สอง ตอน สาม ตอนอะไรก็ว่าไปนะครับผมใครที่มีความรู้ด้านนี้นะครับก็สามารถที่จะไป ดี ไอ วาย ได้หมดเลยจะต่อเป็นพัดลมแบบใหญ่ๆ อันนี้ก็รองรับนะ ส่วนในเรื่องของไซส์ต่างๆนะครับผมสามารถไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อี จี เอ โซน ดอท คอม นะครับก็จะมีข้อมูล Dimension ของตัวเคสอย่างละเอียดเลยนะครับว่าภายในเนี่ยอ่ามันกว้างเท่าไหร่ลึกเท่าไหร่นะครับผมตรงนั้นเพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับในส่วนของ Dimension ของเคสนะครับ และนี่นะครับก็คือ สาม ข้อว่าทำไมทุกคนจะต้องเลือกใช้ EGA Type C สี่ สีชมพูพริ้งอย่างนี้ ก็หวังว่าคลิปนี้นะฮะจะช่วยในการตัดสินใจใครที่กำลังมองหาเคสคอมพิวเตอร์ไปใช้งานนะครับผมแล้วก็เอาไปตกแต่งอะไรอย่างนี้นะให้มันดูแบบ full เต็ม steam อย่างนี้นะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้นะครับราคาถูกและก็ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับสามารถหาซื้อได้แล้วนะครับตามร้านขายสินค้าไอทีชั้นนำทั่วประเทศ หรือร้านคอมบางร้านที่รับประกอบคอมก็บอกให้เขาใช้เคสนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะหรือเราจะซื้อเคสนี้ไปให้เขาประกอบเองก็ได้ในกรณีที่ไม่สะดวกที่จะประกอบเองนะครับผมก็ลองซื้อรุ่นนี้ไปให้ร้านประกอบคอมก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไว้เพียงเท่านี้นะครับผมใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe นะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ